โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมชาววัยรุ่น Free Fire กันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมพี่มีโค้ดมาแจกกันอีกแล้วนะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษก็ตามนี้เลยนะผมใครมีงบเท่าไหร่ก็ จัดได้เลยนะพี่ว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม DID-7540 นะครับทุกคนก็น้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนเพราะว่า โค้ดมีจำกัดนะทุกคนบางทีใครที่มาไม่ทันก็ฝากกดติดตามไว้นะครับทุกคนโอเคมาดูกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่วันนี้ โอเคทุกคนโค้ดวันนี้ได้เท่านี้นะครับผมก็ เดี๋ยวใครไม่ทันคลิปนี้นะผมก็จะมีเดี๋ยวพี่จะมาแจกเรื่อยๆนะครับผมฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้จะได้มาทันก่อนใครนะครับทุกคน สำหรับ ID นะผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมน้องๆชอบ ID แบบไหนนะผมน้องก็จับได้เลยนะครับทุกคนมันก็คุ้มนะผมพี่ว่าคุ้มทุก ID เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไปหาคนมาแจกอีกนะครับผมฝากกดติดตามไปด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยเด้อ